นี่ นี่เลยแล้วไหม
เออจะจัดให้
เออมันก็ไม่ได้ว่ายากหรอกมันเบอร์สี่เนาะ
อืม
มันไม่ตรงเลย นี่
อืมจากนั้นแหละ
เออมันต้องตรงๆเอออย่างนี้ ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องธีรศักดิ์แต้มงามนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นการนะครับ ตัดผมนะครับวันนี้ตัดผมให้ครูอาร์มนะครับวันนี้นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่า ผลงานของพี่เอกของเรานะครับ ในช่องธีรศักดิ์แต้มงามนี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับโดยนะครับจะตัดผลัดเปลี่ยนกันนะครับแต่ตอนนี้ครูอาร์มนะครับจะเอาแบบรองทรงนะครับใช้เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ในการรองรองทรงต่ำขึ้นครับ
เอาเอาสูงขึ้นไหนขึ้นเท่านี้ใช่ไหม
เท่าเท่านี้ครับนี่เท่านี้ครับ
อืม
เท่านี้พอครับแบบตัดขึ้นครับ มัน ไม่ถือว่า สูงมากนะมันต่ำๆแบบกลางครับ ก็ไล่ขึ้นธรรมดา
ตอนแรกครูอาจจะไม่ตัดครับเพราะว่าแฟนไม่ให้ตัด คือยังไงมันก็เสมออยู่แล้วเรามีหวีรอง
ครับ แค่นั้นก็กะความเสมอมันขึ้น
เชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
ไม่เห็นจะโตเลย
นี่แหละการมีลูกหนึ่งคนอามเอ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะการมีลูกหนึ่งคนเนี่ย
โอ้ได้ ยาช่วยเลี้ยงยาช่วยเลี้ยง
มันก็ตามสเต็ปแหล้ว ต่อไปเราก็เลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรนะ
ก็ ข้างๆก็แค่ปัดๆนิดหนึ่งครับ โค้งนิดหนึ่ง แค่ไม่ให้มันอันนี้แทงแทงหู
อืม
จอนครับจอนก็ขึ้นนิดหนึ่งครับ ปัดขึ้นปึ๊บ เครื่องอาร์มอยู่โรงเรียนตัดให้เด็กแล้วไม่ได้เอากลับมาด้วย ครับ คือจะให้ผมหน้ามันเสมอมันมันเสมอกับไอ้ขอบที่ตัดคือมันมันมันไม่สูงขึ้นมากนะแบบเหมือนทรงกระโปรง ครับเหมือนทรงเขาเรียกว่าอะไรนี่ วันนั้นตัดให้เด็กน้อยอาร์มก็ไม่ได้ใช้หวีใช้มือเลยก็อันนี้เอาขึ้นกับมือปัด ก็รอก็สวย มันไกลสัน
ตรงขอบนี้มันต้องใช้อันนั้นกรรไกรเอาอย่าให้
ครับ
กันไปอย่างให้มันแท่งนะ
ครับ คือแค่ไม่ให้ไอ้ข้างหลังมัน มีหางผมลงยาวมากครับก็เลยตัดแค่ ออกพอประมาณหนึ่งโดยใช้เบอร์สี่ จอนก็ใช้เบอร์สี่แบบอันนี้เลย จริงๆเบอร์สี่มันไม่ได้หรอกครับจอนคือต้องใช้เบอร์สอง ในการอันนี้แต่นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเน้น ผมบนไว้นะครับข้างล่างก็คือตัดออกพอประมาณนะครับ เป็นเหมือนรองทรงสี่เบอร์สี่ กระจบนะครับไม่ต้องกันอะไรข้างหลัง
อืม
ให้มันเป็นธรรมชาติ
มีหวีรองมันตัดยังไงก็ตัดง่าย
ครับ ให้มัน slope ลงทำอ่าให้มัน
อืม
ให้พอมันบนมัน slope ลงล่าง
อืม
หน่อยนะครับไม่ให้มันเพิ่ง
อืม
ครับทั้งข้างๆแล้วก็ด้านหลัง อืมครับ กากาเอาการเชียงการเชียงอันนี้วีด้วย กินมากกินน้อย
คืออ่ะผมอ่ะมันแนวนอนนะมันยังไงมันก็ตัดง่าย
ครับ
เอาหรือยัง
ครับโอเคน่าจะได้แล้วทำเนี่ย ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นสูงมาก
ก็ขอบมันก็ได้แล้วตรงนี้
ครับ
ตรงนี้เพราะว่า
ทำไม่เออให้สูงจากหูนิดหนึ่งเพราะว่าแค่นี้
เจ้าสูงกว่านี้ไหม
ไม่ไม่ไม่เอาต่ำครับอ่ะ
โอ้ถ้าต่ำก็เรียบร้อยแล้ว
คือแค่ไม่ให้ไอหางมันลงลงยาวมานะครับแค่แบบอันนี้คือ เบอร์สี่ เห็น แอบทำให้ครูบับเดอสวย
อ่ากูแอบไปเป็นช่างตัดผมกันมา
เป็นครับเป็นอยู่ แกก็ได้อยู่ครับ แกมองหัวคนข้างๆเป็นว่าจะตัดขนาดไหนแต่แกก็ไม่เคยตัดสั้นนะแกก็ตัดเบอร์สี่เหมือนกันเบอร์สี่ขึ้นนิดเดียว แต่แกเป็นคนชอบไว้ผมยาวอยู่แล้วโดยปกติ
พอแล้วใช่ไหมถ้าเพราะว่ามันสูงแค่นี้นะ
พอแล้วครับ ครับ
อืมโอเค
เอาขึ้นสูงมากเอาท่านี้
เอาเบอร์สามพอ
พี่นะมันนี่วะมา
ดูโทรศัพท์มันเป็นรุ่น เอ ไอ เลยประมาณนี้เนี่ย อะไรแม่
ตัดสับตัดสับ